แม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ ทุกคน
ใครมาทุกคน
ใครมาหน้าบ้านลุง
อ้าว ได้ไหมเนี่ย
ทำไมชุดลายมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยบ่าวชุดลาย
เจ้าที่มาทำไม
เจ้าหน้าที่มาทำไมอ่ะ
โอ้โห
อ้าว
มาทำไมคะ
มันไม่น่าเลย
เจ้าหน้าที่สวัสดีทำไม
มา
ครับผม
อ้าว
มาตามหาใครครับ
ไปอะไรคะ
มาตามหาใครครับ
มาหาแฟนครับ
โอ้ ไม่เป็นไรนะถ้ามาตามหาแฟนไม่เป็นไร นึกว่ามาหาลุงพลป้าแตน
นึกว่ามี
เออ
นึกนึกว่ามีเอกสารสีขาวมาเหรอคะ
อืม ใช่ใช่ใช่ คือเราตกใจนะเวลา
มีอะไรที่มามาทุเรียนเหรอ
เวลาเห็นเห็นลายพรางเข้ามาตกใจนะ
สงสัยทุเรียนมาให้ทั้งตาแล้วนี่
เอ้ย
ตกใจนะ
ตายแล้วทุกคน เจ้าหน้าที่บุกบ้านลุงพลป้าแตนนะคะ
เอาไม่เป็นไรครับ ไหนไหนไหนคนไหนแฟนแฟนคุณ
ทุกคน
นี่ครับ
โอ้ย
คนโอ้โห คนนี้เหรอ
นี่ หลานสาวเด้อ้
โอ ไม่เคย
นามสกุลหลาโพเด้อนี่นะ
เหรอ
เออ
นี่ไง
ทำไมทำไมตาไม่รู้จัก
เอา
ทำไมตาไม่รู้จัก
นี่ไงนามสกุลหลับโห
อืมขนาดนั้นไหนด้วยวะนะ
เหรอ
ตาชาญจะไม่รู้จักหลานเขยนะคะ
โอ้โหจำไม่ได้นะจำไม่ได้นะ
อ้าวจำลูกหลานไม่ได้บ่นามสกุลเหมือนกันก็จำไม่ได้
จำไม่ได้จำไม่ได้
หลาโพเหมือนกันนะ หลาโพเหมือนกันนะนี่นะ
อื ม
อืม
โอ้ย
แล้วคนนี้ก็ลาโพสใช่ไหมนี่
เงิน ไปแล้ว
โอ้
เอาไปแล้ว
ไม่ใช่อีกเอา
ไปตามเจ้าหน้าที่มา
เอาเอาแค่นี้เอง เอาแค่นี้เอง
ยังไม่ได้แปลเลย
ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้ไม่ได้บอกกลับบ้านเลยเลยเนาะมาถามหาแฟนกลับบ้านหน่อยนะ
เอาไปสิเลยแล้ว เอาแฟนกลับบ้านไหน
คิดถึง
เออกลับทุกวัน
ไม่บอกเลยครับคิดถึงคำเดียวก็ไม่บอกเลย
เอาเอา
โอ้โห
กลับ
จะตาย
ตาย
ทุกวันต
ใคร
แล้วเนาะ
า
กลับทุกวัน
เอาไม่เป็นไร
ตายใคร มาเอาอะไรบอกแม่
มาตามแฟนเขาบอกแล้วมาตามแฟนเขา
โอ้ตามแฟนกลับ
เขาก็บอกแล้ว
ทำไมขับรถมาทางนี้อ่ะ
บ้าน ตามแฟนกลับบ้านบอกหรือว่าเอามาทุเรียน
สงสัยสงสัย ห้ามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้ามชุด ห้ามดึงกระชากลากดึงไม่ได้นะ
อืม
ต้องขอเขาไปดีๆ เดี๋ยวกลับบ้านกับพี่เถอะ
ไปโอตาบอก
อันนี้ก็พอนะ
นุ่มนวลมากเลยตา
ใช่นะ
อันนี้ต้องเห็นไหมต้องฟังตาแล้วนะ
ดูสิโห หล่อหล่อหล่อไม่แพ้พระเอกเลยนะ
วุน
ต้องต้องไม่นี่นะ
โอ้ย
ตายแล้ว
นะต้องต้อง
โอ้แอดมินจ้องเลยจ้อง
จ้องจ้อง เป็นเมียกับผัว
โอ้นี่ต้อง
เลย
ก็คือเป็นเมีย
เลยนะหลัก
นานทีเข้ามา
อะไร
ฐานเยอะนะ
ครั้งนะ ตายแล้ว
นี่นะคะ
เจ้าหน้าที่
รถคันนี้นะคะ
นึกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ที่ไหนได้
ก็ใช่สิ
มาตามมาตาม
ใช่สิ
มาตาม
ใช่สิ
ตามแฟนตาม
เหรอ
อืม
แฟนกลับบ้าน แฟนไม่กลับบ้าน
สงสัยสงสัยไม่ได้กลับหลายวันหรือเปล่าเลย
เอามา
สงสัย
ฮัลโหล
มามา
ไปเลยยังไม่ได้พูดอะไร
ระวังนะ
เออเคลียร์ก่อน
เลย
ตามนะตามนะ
เคลียร์ก่อน
ไม่เป็นแล้วไม่เป็นอยู่แล้วตอนนี้
เออ ตามนะนี่
อะไรเนี่ย สะกิดนะคะ
อะไรอะไร
เต๋าเต๋า
มามา
อยู่แล้วนี่ต้อง
ไปเที่ยววังเยี่ยมอีกบ่
แล้ว
ไปไป
ดูสิ
เอ้
โอ้ติดใจ
ย
แสดงว่าติดใจวังเยี่ยม
เฮ้ย เอาเท่าเลยโอ้ย
เอาเลย เอาแปดนาที
ไม่ มีฮอนแฟนนาทีเต๋า
เบ็ดที่สาม
มีช้างจากเมื่อ
โอ
ไม่เขา
ดิติ
้ย
เขามาตามเขามาตามเขาบอกว่าเขามีแฟนอยู่ตรงนี้เขาเลยมาตามนะครับ
เออ
นี่เขาเลยมาตาม
ตกใจกำลังทำปกคลิป
ตาเพิ่งรู้ว่าเขามีแฟนมาตั้งนาน
เออใช่กำลัง
อยู่ ได้ยินพี่อ้อได้ยินพี่อ้อบอกสาใครมาสาใครมา
ขึ้นไลฟ์สด
สงสัยสงสัย
ฮะ
เรานี่งงเลย
อะไรนะ
มาแล้ว
สำหรับคลิป
หอย
อะไรนะ
นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
เร็วได้
สนุกสนานนะคะ
อย่างนี้ก็ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะหล่อด้วยหล่อด้วย
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็
ตาย
ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะทุกคน
สงสัยแล้ว